ขอเชิญมหาราชาชัยทัศน์ขึ้นครองบัลลังก์พระเจ้าค่ะ น้องอยู่บนบัลลังก์นะ พี่จะคอยดูแลที่เหลือให้เอง
ทุกท่าน ท่านนี้คือกีริศ พี่ชายของเรา ผู้ซึ่งจะอยู่เคียงข้างเราในการครองราชย์นี้ตลอดไป ขอเชิญท่านพี่มายืนข้างบัลลังก์และปกครองมันตรานี้ไปด้วยกันเถอะ
เจ้าพี่ พี่นวล
เจ้าชาย
เจ้าพี่ โอ้ ไหวไหมเจ้าพี่
เจ้าชาย พี่เจอแมงมุมแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
กิริชโดนยิง ชาวบ้านช่วยเอากระสุนออกให้แล้วแต่ไม่ยอมหยุดพัก แผลก็ไม่แห้งเลือดเลยไหลเยอะ
ผมจะไปตามวิราม
เจ้าชายเจ้าชาย ต้องเงียบที่สุดนะเพคะ กิริชอยากให้ขจิตเข้าใจว่า พี่กับกิริชตายไปแล้ว
เข้าใจแล้วครับ ผมฝากพี่กิริชแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะรีบกลับมา
แค่อยากจะถามหน่อยถามหน่อยฉันอยากถามสักหน่อย iQIYI.